สวัสดีครับ ทนายต้นแฟนเพจทุกท่านครับ 0945241915 ปรึกษาคดีความได้ รับว่าความทั่วราชอาณาจักรครับ มีลูกความหลายท่านเข้ามาขอปรึกษานะครับ เกี่ยวกับหนี้ค้างชำระนะครับ จากสถาบันการเงินผู้ให้กู้นะครับ ซึ่งได้ยื่นคำฟ้องต่อศาลและศาลก็ส่งหมายเรียกมานะครับ ให้ท่านไปไกลเกลี่ยนะครับ ให้ไปชี้สองสถานนะครับ เกี่ยวกับหนี้สินที่ผ่านมานะครับ ซึ่งบางท่านก็ ขาดส่งขาดชำระนะครับ ไม่น้อยกว่า 5 ปีหรือ 10 ปีมาแล้วนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ท่านนะครับ อาจจะเกิดความเสียดายนะครับค่าทนายความนะครับ เพราะว่าค่าทนายความนะครับ ก็เป็นงานวิชาชีพ ต้องใช้สติปัญญาฝีมือในการทำงานนะครับ ก็ หลายหมื่นนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ประมาณไม่น้อยกว่า 10,000 หรือ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ เกี่ยวกับคดีประเภทนี้นะครับ ขอแจ้งให้ท่านได้ทราบว่าการใช้สิทธิ์ในเรื่องนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ผู้มีความรู้ ถ้าท่านมีความรู้นะครับในเรื่องของการต่อสู้คดีนะครับ ท่านสามารถที่จะดำเนินการด้วยตนเอง แต่ถ้าท่าน ไม่ถนัดนะครับ ไม่มีความรู้นะครับ ท่านควรจ้างทนายความนะครับหยิบยกอายุความขึ้นต่อสู้ นะครับ เพราะว่าในเรื่องปัญหาอายุความจะตัดสิทธิ์ของเจ้าหนี้ ไม่ให้ฟ้องคดีนะครับ ไม่ให้เรียกร้องหนี้สินที่เกินกำหนดระยะเวลา เพราะว่าถ้านานเกินไปทั้งสองฝ่ายก็ขาดความ น่าเชื่อถือในพยานหลักฐาน และขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน นะครับ การจ้างทนายความ จะทำให้ท่าน เสียน้อยลง นะครับ หรือไม่ต้องเสียเลยนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ ทนายตนแฟนเพจ 0945241915 ครับ